สมัยนั้นในยุคนั้นเนี่ยศิลปินลูกทุ่งเขาจะมีฉายา
อ่า
ฉายาคุณเอกกี้นี่ง่ายมากครับ
ยังไงครับ
พบกับนักร้อง เสียงเซ็กซี่ หุ่นหน้าขยำขยี้ เอกกี้เอกชัย ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พับกบ อภิมหาบันเทิงลูกทุ่งไทยจะได้พบกับ สุภาพบุรุษลูกทุ่ง รุ่งสุริยายา นั่งนั่งตั้งในงช่างเอ่ยพูดจริงๆไม่ลอ ก็เพราะรักจึงบอกจึงบอกออกมาจากหัวใจ
คำจำกัดความของปรัศนีท่านนี้ก็คือ สุภาพบุรุษลูกทุ่ง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขห้าครับ นะครับนี่คือโฉมหน้าของปรัศนีหมายเลขห้าของคุณมารีและคุณมะปรางเห็นหน้าเขาคนนี้คิดว่าอายุเท่าไหร่
ห้าสิบแปดค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดปีคำตอบแรกของคุณครับ เอาสายสืบเราหูหูกันใหญ่เลย
ห้าสิบแปดเยอะเกินไปเออติดตามผลงานตั้งแต่ติงนางเลย
เพราะฉะนั้น
อยู่ที่ประมาณห้าสิบต้น อยู่ที่ห้าสิบสามค่ะ
พี่รุ่งสุริยาเนี่ยน่าจะ รุ่นเดียวกับพี่ไฮายอ่ะพี่ฮายอาภาพรแอร์ว่าลงมาอีกสักนิดหนึ่ง ห้าสิบเอ็ดค่ะ
คุณแอร์บอกห้าสิบเอ็ดครับ
เนี่ยทุกคนคือแบบว่า ไม่รู้จักดูโลกออนไลน์เลย
เฮ้ย
พี่ลุงเขาเพิ่งไปออกรายการมาเนี่ยเพิ่งดูมาเพิ่งดูมาเมื่อคืนเลยเลขที่พี่เขาบอกอายุมันยังก้องอยู่ในหูเลยเพราะเราอยู่ในรายการนี้เราต้องสังเกตอายุคนใช่ครับ
และเลขนั้นคือ
ห้าสิบสองปีเป๊ะ
คุณดูเหมือนผมเมื่อคืนนะ เมื่อคืนผมดูนะ
คิดดู
YouTube แต่ว่าหูคุณแว่วคุณอาจจะง่วงนอนนะ
เอ้ย
มันไม่ใช่ห้าสิบสองครับจริงๆแล้วเขาเพิ่งจะห้าสิบเท่านั้นเอง
อ๋อเขาเขาพูดใน YouTube
เขาพูดใน YouTube ว่าห้าสิบ
เอาล่ะคุณมะปรางคุณมารีคุณตอบครั้งแรกที่ห้าสิบแปดปีคุณเหลือตัวช่วยอยู่หนึ่งตัวช่วยนั่นคือคนดังจะใช้ตัวช่วยสำหรับปรัศนีข้อที่ห้าไหมครับ
ข้อนี้ไม่ใช้แล้วกันค่ะ
งั้นมีเวลาสิบห้าวินาทีในการตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ห้าสิบแปดปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ กดเปลี่ยนคำตอบนะครับเอาล่ะเปลี่ยนจากห้าสิบแปดปีเป็น
ห้าสิบสามปีค่ะ
ห้าสิบสามปี
เอาละเชื่อนะ
มาลุ้นกันเลยครับตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบผิดข้อนี้นะครับโดนหักปีละ หนึ่งหมื่น บาทปรัศนีหมายเลขห้าครับคุณอายุห้าสิบสามปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเป็นทางการซะหน่อยครับ
ครับผมสุภาพบุรุษลูกทุ่งรุ่งสุริยาจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม อันนี้เป็นมารยาทของนักร้องลูกทุ่งครับ ครับผม
อ่อนน้อมอยู่ตลอดเวลา
อ่อนน้อมครับผมแทบจะนอนราบไปกับพื้นเลย
มาคุยกับพี่รุ่งดีกว่าทุกคนตอนนี้กำลังลุ้นอยู่พี่รุ่งอายุเท่าไหร่
ห้าสิบเอ็ดปีครับ
เห็นไหม
โอ้โหน้องแอร์เป๊ะเลยนะเนี่ย
งั้นมาถามประวัติพี่รุ่งสักนิดหนึ่งเข้าวงการ
เข้าวงการโดยการประกวดร้องเพลงพอประกวดเสร็จก็มีนายทุนนำมาบันทึกเสียงนะครับแล้วก็ ตอนนั้นนะเข้าเข้าวงการอายุสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง
ครับ ใช้ชื่อในวงการว่าดุษฎีดอกรัก
อ๋อตอนแรกไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ชื่อนี้
ไม่ใช่ชื่อนี้ครับสมัยนั้นในยุคนั้นเนี่ยศิลปินลูกทุ่งเขาจะมีฉายา
นั่นคือ
นักร้องเสียงใสไว้บริสุทธิ์ดุษฎีดอกรัก
อ๋อ
มันจะมีคำคล้องจองกับชื่อในยุคนั้นนะฮะ
และชื่อนี้สโลแกนนี้ฉายานี้เป็นไงฮะ
คือไม่สำเร็จครับ ครับทำวงก็ไม่สำเร็จครับหรือภาษาลูกทุ่งเขาก็เรียกว่า เจ๊งนะครับ
ชื่อที่สองดีกว่า
กลับมาใหม่เราหกระเหินเร่ร่อนไปกลับมาใหม่ โดยการชักนำของครูพรพนาไพรครั้งแรกต้องเอ่ยชื่อท่านครับป๋าดิดวงดอกรัก นะครับครั้งที่สองนี่ครูพรพนาไพรและคุณแม่กัลยารัตน์เตชวิเศษพร้อมทั้งพ่อนพดลนะครับบุษบเกต นะครับฉายาก็คือสุภาพบุรุษลูกทุ่งรุ่งสุริยา
ชื่อนี้ออกไปเป็นไงบ้าง
โอ้โหมีคนรู้จักครับผมสร้างชื่อเลยทีเดียวคือนักร้องในยุคนั้นเขาต้องมีฉายาถึงว่าเวลาก่อนขึ้นเวทีเขาจะมี announcer นะครับเช่นเวลาจะประกาศศิลปินขึ้นเงี้ย ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พับกบ อภิมหาบันเทิงลูกทุ่งไทยจะได้พบกับสุภาพบุรุษลูกทุ่งรุ่งสุริยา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 ก็จะมีฉายาอย่างนี้ครับ
ขึ้นมาก็แบบโอ้โหทุกคนกรี๊ดเลย
อายกตัวอย่าง
อ่ะถ้าวันนี้ตั้งฉายาให้คุณเอกกี้หน่อยได้ไหม
ฉายาคุณเอกกี้นี่ง่ายมากครับ
ยังไงครับ
พบกับนักร้อง เสียงเซ็กซี่ หุ่นหน้าขยำขยี้ เอกกี้เอกชัย ยิ่งใหญ่ไหมฮะ ยิ่งใหญ่ไหมครับลองลองลองน้องๆที่น้องๆอ่ะสมมติฟอยอย่างเงี้ยฟอย
นักร้องไม่ลอย ผู้ไม่เคยสำออย น้องฟอยลอยฟักรักฟอย
เฮ้ย
ได้ไหม
ได้
เออได้ไหม
ได้ ได้
หมอฤทธิ์อะหมอฤทธิ์
นักร้อง
นักร้องอะไร
นักร้อง
ก็ได้พี่เอกก็ได้
นักร้องเสียงปิด
อ่า
อ่า
เออมันเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงปิดมันคือยังไง
ร้องเสียงนักร้องเสียง
ร้องร้องได้แค่ปิดปิด
เออมันเหมือนมันร้องออกมานิดเดียว เออ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
นักร้องสาวกรี๊ดเงี้ย
อ่านักร้องสาวกรี๊ด
อะไรอย่างเงี้ย
หมอฤทธิ์เรื่องฤทธิ์อะไรเงี้ยครับ ครับน้องแอร์ น้องแอร์ลองตั้งทีอ่ะได้ไหม
นักร้องเลยดีนักร้องเลยดี
นักร้องบ้านบางแค
ยังไม่แก่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ป้าแอร์ป้าแอร์
ยาก
อะไรอย่างเงี้ยครับ
สระแอร์
จะคำคำจะคล้องจองกัน
อ๋องั้นวันนี้พี่ลุงอยู่ตรงนี้
ครับผม
มารายการของเราให้เกียรติมาร่วมรายการร้องเพลงเพราะๆเต้นเพลงแบบเออเต้นให้เราดูสักนิดนึงได้ไหม
ได้เลยครับ
งั้นไปฟังเพลงรักจริงติ๊งนังกันเลยครับ
ติงนางนางตังเน่งช่างเอ้ยพูดจริงๆไม่ลอ ก็เพราะรักจึงบอกจึงบอกออกมาจากหัวใจ เกิดมาเป็นหนุ่มร้อนรุ่มยังไม่เคยรักใคร อยากจะบอกความในความในแต่มันก็ไม่ค่อยกล้า ติงนางนางเอาตังนิ่งช่างเอ้ยที่รักจริงถึงยอกเดือนสี่ปีหน้า ปีหน้าพี่ก็จะมาขอ ถึงไม่รวยเท่าไร หัวใจมันบอกไม่ต้องรอ วันนั้นละนอละนอพี่จะขอ ติงนาง เย้
แม่ฟังทีไรก็สนุกและเพราะเหมือนเดิมเลยสำหรับเพลงนี้
ครับผม
แล้วปัจจุบันตอนนี้มีเตรียมผลงานเพลงใหม่
ๆตอนนี้เพลงใหม่ก็ติดตามกันได้แล้วนะฮะ
ที่
ครับ
ชื่อ
ที่ช่อง YouTube รุ่งสุริยาชาแนลครับ
รุ่งสุริยาชาแนลเลย
อ๋อ
เข้าไปปุ๊บ subscribe เลย
โอ้โหครับผมทั้งสับตะไคร้ทั้งอะไรก็ต้มยำเครื่องต้มยำใส่ได้เลย
อ๋อไม่นั่นตะไคร้แล้ว
อ๋อครับผมได้หมดเลยฮะ
ติดตามได้
ติดตามได้ที่รุ่งสุริยาชาแนลนะครับ รุ่งสุริยาแฟนเพจและ Facebook รุ่งสุริยา
ครับ
ครับผม
อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณสุภาพบุรุษลูกทุ่งรุ่งสุริยา
ขอบคุณครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี